หยุนเชิ่อไม่ได้หายไปไหนเลยเจ้าว่าอะไรนะหยุนเชิ่อยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อยู่ในอาณาจักรลำนำหิมะข่าวนี้มาจากที่ไหนกันจากอาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ได้ข่าวว่าหยุ่นเชิ่อเพิ่งกลับถึงอาณาจักรลำนำหิมะเมื่อไม่นานมานี้เองเวลาน่าจะไม่เกินหกชั่ยยามอาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์นั้นหรอข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่ เย่เไม่กล้ายืนยันแน่ชัดแต่มีข่าวหนึ่งที่น่าเชื่อถือแน่นอนอนาณาจักรชัยคาศักดิ์สิทธิ์บินออกไปด้วยความเร็วสูงมาหนึ่งชั่วยามก่อนทิศทางมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรลำนำหิมะโดยตรงถ้าเป็นเช่นนั้นข่าวที่ว่าหยุนเชื่อยังมีชีวิตอยู่อาจจะเป็นความจริงเย่เยเรียบตามข้าไปที่แห่งหนึ่งอาณาจักรลำนำหิมะหรอไม่ เป็นอีกสถานที่หนึง่งพวกเราจะได้ข้อมูลข่าวสารแต่ถ้าเช่นนั้นเขาไม่มีเหตุผลที่จะไม่รู้เรื่องนี้เข้าใจแล้วพวกเจ้าทั้งสองเร่งรีบเช่นนี้กำลังจะไปที่ไหนกันหรอเฉียนแย่หญิงเอ,อ๋เสี่ยชิงเย่ออไม่สิตอนนี้คนเรียกว่าจากกักรพรรดินีจันทา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเจ้าซ่อนตัวอยู่ในอาณาจักรเทพจันทาวันนี้กลับกล้าออกมาแล้วงั้นหรอดูเหมือนข่าหรือนั่นจะเป็นจริงสินะไม่คิดเลยว่าเด็กนั่นจะดวงแข็งขนาดนี้อีกไม่นานจะมีชุมนุมสวรรค์นิรันด์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของแดนเทพตะวันออกเจ้าคิดจะก่อเรื่องตอนนี้จริงหรอฮ่าฮ่าฮชุมนุมสวรรค์นิรันด์ช่างน่าขันอย่าว่าแต่แดนเทพตะวันออกเลย แม้แต่ชะตากรรมของทั้งแดนเทพก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าข้าเสื่อชิงเยวันนี้ข้าจะจัดการเจ้าก่อนแล้วค่อยไปจัดการเจ้าหนุ่มนั่นทีหลัง นนี่มัสมรักที่เป็นร่างกายวิจิตพิสดารเก้าลงปรานแค่เวลาเพียงสามปีกลับสามารถหลอมรวมพลังแห่งเทพจันทราได้ถึงขั้นนี้เสื้อชิงเย่ฝาช่างเข้าข้างเจ้าเสียจริงไม่ว่าร่างกายวิจิตพิสดารก้าลงปรานดีแค่ไหนก็คงเทียไม่ได้กับพลังบรรพกาแห่งห้วงนิรันดร์ของอาณาจักรเทพรามันของเจ้าเจ้าว่าอะไรนะ ผนึกบรรพกันแห่งห้องนิรันต์เป็นอันดับสามของสมบัติสวรรค์สามารถทําให้ผู้ถือครองมีความเป็นอมาตะอายุยืนไม่มีสิ้นสุดไม่ว่าจะอดีตรหรือปัจจุบันหากมันปรากฏบนโลกต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่หาอย่างที่สุดเฉียนเย่ข้าพูดถูกใช่ไหมสิ่งที่เจ้าพูดไม่ผิดแต่มันเกี่ยวอะไรกับอาณาจักรเทพปรมานกันทำไมไม่กล้ายอมรับหรอ คิดว่าไม่มีใครรู้หรือไงว่าอาณาจักรเทพประมันได้ผลนดึกบรรพการแห่งห้วงนิรันมาผู้เท่าจากสำนักโบราณที่ควรจะหายสาบสูญไปนานแล้วคนนี้ไม่ใช่หนึ่งในตัวทดลองของพวกเจ้าที่แสวงหาผนดึกบรรพการแห่งห้องนิรันเพื่อพลังแห่งอมตะงั้นหรอเฉียนเย่หากเป็นข้าที่แพร่ข่าวเรื่องผนดึกบรรพการแห่งห้วงนิรันไปยังแดนเทพเจ้าคิดว่าในโลกนี้ในช่วง้ามคืน จะมีคนผมมากี่คนกันฮ,ะฮะ่าฮ่าเสื้อสิงเย่เจ้าดูเหมือนจะรู้อะไรมากเกินไปล้านะไม่สิเจ้าจะไปรู้ได้ยังไงหรือว่าในปีนั้นพ่อบุญธรรมของข้าเมื่อรู้ว่าเจ้าคือคนที่ทำร้ายมันดาแท้ๆของข้าแม้ว่าเขาจะแสร้งทำเป็นไม่รู้แต่เขาไม่เคยแสดงออกอะไรเลยแต่เขาจะนิ่งเฉยจริงๆอย่างนั้นหรอ ที่แท้คือเย่ออู่เหยียนดูต้าข้าประเมินเขาต่ำไปจริงๆเรื่องของอาณาจักรเทพปรมามันที่อยู่ในมือของข้าอาจจะมากกว่าที่เจ้าคิดไว้มากเลยล่ะสนใจจะฟังดูไหมล่ะน้อยเจ้าเนี่ยนะเป็นแค่อาณาจักรเทพจันทรายังกล้ามาข่มขู่ข้างั้นหรอข้ายอมรับว่าอาณาจักรเทพจันทราไม่มีคุณสมบัติจะเปิดศึกกับอาณาจักรเทพปรมามัน แต่ถ้าเจ้าคิดจะไปยุ่งกับอาณาจักรลำนำหิมะหากเจ้าคิดจะลงมือกับหยวนเชิดจริงๆข้าก็ไม่ลังเลที่จะเปิดเผยทุกอย่างต่อหน้าทุกคนเจ้าคุณหนูพวกเรากลับกันเถอะแค่อาณาจักรตารากลางกับเด็กไร้ชื่อจากโลกเบื้องล่างไม่คู่ควรให้ท่านลดเกียรติลงมายุ่งดูเหมือนเราจะประเมินอาณาจักรเทพบรทัลาต่ำไปลุงกู กันเอะนายหญิงเรื่องของผนึกเป็นพการแห่งห้วงนิรันคือไพ่ตายของท่านไวรับมือกับเขียนเย่ในอนาคตทําไมท่านถึงพวกเขาเตรียมการไว้แล้วแน่ๆไม่นานก็คงคิดหาทางรับมือได้ตอนนั้นเราจะทํายังไงดีล่ะสถานการณ์ถกเฉินข้าไม่มีทางเลือกมีการค่มขู่นี้่ไว้พวกเขียนเย่จะไม่กล้าขยับอะไรกับหยุนเช่อในระยะสั้นแน่นอน หวังว่าเขาจะหาทางสลัดหลุดออกมาได้และกลับไปยังอาณาจักรเทพมังกรแต่พอเถอะไม่ต้องพูดแล้วพวกเราไปกันเถอะคิดดีแล้วหรือยังจะกลับไปยังโลกมนุษยของเจ้าหรือจะถูกแช่แข็งอยู่ที่นี่ต่อไปอาจารย์ข้าถ้าเจ้าคิดไม่รอบคอบงั้นข้าคิดให้ก็แล้วกันข้าอนุญาตให้เจ้าไปที่ทะเลสาบแยกแข็ง และจะไม่ปล่อยให้เจ้ากลับไปยังโลกเบื้องล่างอีกเลยแต่ยังไงก็ตามเจ้าต้องสัญญากับข้าหนึ่งเรื่องข้าสัญญาท่านอาจารย์จากนี้ไปข้าจะเชื่อฟังท่านอย่างเคร่งครัดข้าสาบานเลยพอได้แล้วคำพูดนี้ของเจ้าคือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกนี้เลยเออจำคำข้าไว้ให้ดีนะต่อจากนี้ไม่ว่าเวลาไหนที่ไหนต่อหน้าใคร หรือในสถานการณ์ใดก็ตามเจ้าห้ามเด็ดขาดห้ามใช้พลังลมปราณแห่งความมืดอีกวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟนให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี3จุดจากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับตอนนี้ช่องเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วหากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ